วันนี้เราขายรถเทอร์โบกันนะคะแต่ดูรถเลยเอาไว้เสียงกำลังเช็ค เช็ครถให้น้องอยู่นะคะอื้อหือมีมีคลิปมีคลิปมีช่องนะคะ มีช่อง มีช่องจับจับไว้นะจับไว้นะ
อันมื้อนี้เท่าไรอยู่จ้ะ
อ๋อสองพันสามอันนั้นสองพันสองห้าสิบอันนั้นสองพันสามห้าสิบจ้ะแต่ว่ามันต้องมีโชคค่ะ
นี้เหรอคะ เคยมีแล้วได้แบบเนี้ย แบบนี้แล้ว โอ้แบบนี้ก็ได้แล้ว
เอา
แบบเนี้ย
ขึ้นเกียร์สูงค่ะ มันสิหนักหน้อยนึงแต่ว่ามันสิเร็วขึ้น ถ้าลงแบบว่าสิขึ้นเนินฟันขึ้นเนินกับเลี้ยง
อ่ะ ว่าจุ๋มเอาอานลงให้น้องยัง
ลงแล้วน้องเขาเท่านี้
เอาเหรอเอาโอเค
น้องลองดูนะ
เอาลองดูจ้ะ
รอขี่ดูไป
อ่าเดี๋ยวลูกค้าเอาเดี๋ยวลูกค้าลองรถน้องลองรถอ่ะ
ขี่กลับบ้านเลยว่ามุดมจ้ะ
ถ้าตั้งใจขี่หลีก็
อ่า ลองดูลองดู
หอดแล้วเขาจะแกขี่หลีนักไปไปยังรอโชว์กล้องดู
เป็นยังไงตึกตึกตึกนิดนึงนะเวลาเปลี่ยนเกียร์จ้ะ
เป็นเกียร์เป็นเกียร์
<laughs> อ่าโอเคไหมโอเคไหมเอาลงอีกไหมคะอ๋อน้องขายาวโอเคอยู่
เข้าใจปะ
โอเคไหมคะขาตั้งตั้งเตะตัวล็อกนะลูก
ไป
โอเควันนี้ขอบคุณมากนะคะ ลูกค้าจากไหนจ๊ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าจากไหนคะจากบ้านไหนลูก
วังอุดมจ้ะ
อ๋อขอบคุณนะคะโอกาสหน้าอุดหนุนอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ